ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 798 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถามกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ การตั้งความปรารถนาดีต่อกันนั่นเองนะคะ แต่โดยทั่วไปในสังสารวัฏแล้ว ยากนักนะคะที่จะปลอดภัยกันอยู่ตลอดทุกวี่ทุกวันนะคะ เพราะว่า ปัจจัยแห่งการมีชีวิตนั้นต้องอาศัยหลากหลายนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคติอุปธิประโยคะและกาละต่างๆ ซึ่งปัจจัยทั้ง4อย่างนั้นที่จะเป็นสมบัตินั้นไม่ใช่ของง่าย แต่ด้วยเหตุบุญนั้นเองนะคะ ก็ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสเข้าถึงกาลคติอุปธิและก็ประโยคะที่ได้มีโอกาสมาศึกษาพระสัทธรรม จึงเกื้อกูลให้เรานั้นเข้าถึงความสงบระดับหนึ่ง ความสุขระดับหนึ่งที่พอทนได้ อยู่ในขณะนี้นะคะ แต่ความไม่ประมาท การมีสติที่จะต้องทำความรู้ความเข้าใจว่าสังสารวัฏนั้นไม่มีอะไรปลอดภัย ด้วยเหตุนี้นะคะ การเข้าถึงการศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดเพื่อที่จะออกจากโลก นั้นก็คืออุปาทานขันธ์ห้านั่นเองค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในเรื่องของรูปธรรม อันประกอบด้วยรูป 28 และได้ศึกษาในหัวข้อของทุกกมาติกา จนถึงข้อ 8 ไปแล้วนะคะ นั้นก็คือหัวข้อที่ว่าด้วย อุปาทินกะรูปกับอนุปาทินกะรูป ซึ่งการศึกษาตรงส่วนนี้ก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าเหตุปัจจัยของการได้เกิดเป็นมนุษย์เทวดาพรหมรวมทั้งสัตว์อบายทั้งหลายนั้นก็เพราะเหตุแห่งการที่มีตัณหาและทิฏฐิเข้าประกอบ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กรรมที่เป็นฝ่ายทั้งกุศลและอกุศลนั้นยังให้ผลเป็นอุปาทินกะรูป ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 18 รูป คือรูปที่เกิดจากกรรมทั้งหมดนั่นเองนะคะ อันประกอบด้วยปสาทรูป 5 ภาวะรูป 2 หัตถยรูป 1 ชีวิตรูป 1 ปริเฉทรูป 1 และอวินิโพครูป 8 ค่ะ ที่เหลือก็เป็นอนุปาทินกะรูป ซึ่งเป็นรูปที่ไม่ได้เกิดจากกรรม ในคู่ที่ 9 คือสนิทัศนรูปกับอนิทัศนรูป สนิทัศนรูปหมายถึงอะไร ก็คือรูปที่เห็นด้วยตาได้ธรรมได้แก่วรรณรูปหรือรูปารมณ์ คือสีหรือวรรณรูป รูปเดียวเท่านั้น แต่สีเหล่านี้มีหลากหลายเหลือเกินนะคะ ที่เห็นได้ด้วยตา อันมีจักขุประสาทนั่นเองนะคะ ส่วนรูปที่เหลืออีก 27 รูปนั้น เห็นด้วยตาไม่ได้ หรือเห็นด้วยจักขุประสาทไม่ได้ จึงเรียกว่าอนิทัศนรูป ทัศนัง นั้นเป็นชื่อเรียกปฐมมรรคคือโสดาปัตติมรรคนั่นเอง ศัพท์คำนี้เราจำเอาไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามรรคแรกที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ก่อนที่จะถึงอนุปาทาปรินิพพานนั้นก็คือทัศนมรรคนั่นเองนะคะหรือที่เรียกว่าโสดาปัตติมรรคหรือปฐมมรรคค่ะในคู่ที่10คือโคจรคาหิกรูปกับอโคจรคาหิกรูป โคจรคาหิกรูปนั้นบางแห่งเรียกว่า โคจรคาหิกรูปบางแห่งเรียกโคจรคหกรูปะในที่นี้เขียนว่าโคจรคาหิกรูปแปลว่ารูปที่รับปัญจารมณ์ได้องค์ธรรมได้แก่อะไรตอบได้ใช่ไหมคะปัญจารมณ์คืออารมณ์ห้าอันประกอบด้วยสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่ารูปนั้นคือปสาทรูปห้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นโคจรคาหิกรูปคือรูปที่รับปัญจารมณ์ได้ได้แก่ปสาทรูปห้าเท่านั้นปสาทรูปห้านี้มีความใส มีความสามารถในการรับปัญจารมณ์อันได้แก่จักขุปสาทรูปสามารถรับรูปารมณ์ทำให้เกิดการเห็นโสตประสาทรูปสามารถรับอะไรคะ สัทธารมณ์ทำให้เกิดการได้ยิน ฆานประสาทรูปสามารถรับคันธารมณ์ทำให้เกิดการรู้กลิ่นชิวหาประสาทรูปสามารถรับรสารมณ์ทำให้เกิดการรู้รสกายประสาทรูปสามารถรับโผฏฐัพพารมณ์ทำให้เกิดการรู้สัมผัสส่วนรูปที่เหลือเป็นรูปที่รับปัญจารมณ์ไม่ได้จึงมีชื่อเรียกว่าอโคจรคาหิกรูปซึ่งแปลว่ารูปที่รับปัญจารมณ์ไม่ได้ องค์ธรรมได้แก่รูปที่เหลืออีก23เป็นไงคะคุ้นชินแล้วใช่ไหมคะกับธรรมะเหล่านี้เพียงแต่การเรียกชื่อหลากหลายเหตุแห่งหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งคำว่าใส ใสคืออะไรใสเพื่อรับกระทบนั่นเองนะคะรับกระทบอารมณ์ค่ะนั้นก็คือปสาทรูปห้าถ้าแปลเป็นไทยก็คือตาหูจมูกลิ้นกายตาสามารถรับสีและทำให้เกิดการเห็นใช่ไหมคะ หูสามารถรับเสียงทำให้เกิดการได้ยิน จมูก คือฆานประสาทซึ่งไม่ใช่ตัวจมูกนะคะแต่อยู่ภายใน สามารถรับกลิ่นทำให้เกิดการรู้กลิ่น ชิวหาประสาทก็คือประสาทที่ใสพร้อมที่จะรับรู้รสซึ่งอยู่บริเวณลิ้นในส่วนต่างๆ ปลายลิ้น กลางลิ้นก็โคนลิ้น ซึ่งสามารถรับรู้รส ส่วนกายประสาทก็คือรับอะไรคะ ธาตุดินก็แข็งอ่อน ธาตุไฟก็เย็นร้อน ธาตุลมก็ตึงไหวใช่ไหมคะ ซึ่งก็ได้ศึกษากันมาแล้ว เพราะฉะนั้นใสเพื่อรับกระทบอารมณ์ที่เป็น รูปต่างๆนะคะ ก็มีสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ตามแต่ว่าประสาทรูปเหล่านั้นใสเพื่อรับกระทบอะไร ซึ่งมีการจำเพาะกันอยู่นะคะ หูไม่สามารถที่จะรับสีได้ ตาก็ไม่สามารถที่จะรับเสียงได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงมีความใสในการรับกระทบเฉพาะอารมณ์ที่จำเพาะลงไปค่ะ อันหนึ่ง โคจรคาหิกรูป คือประสาทรูปทั้งห้าที่มีความใส ความสามารถรับปัญจารมณ์ได้นั้น ยังจำแนกได้สองอย่าง คือ 1. อสัมปัตตโคจรคาหิกรูป หมายความว่าเป็นรูปที่สามารถรับอารมณ์ที่ยังไม่มาถึงตนได้ มีอยู่สองรูปได้แก่จักขุประสาทรูป และโสตประสาทรูป พอเข้าใจหรือเปล่าคะ อย่างเช่น สีที่เสื้อผ้าของผู้อื่นนั้น ตัวสีที่เสื้อผ้าตรงนั้นไม่ได้มากระทบลูกตานะคะ แต่แสงเหล่านั้นมากระทบจักขุประสาทได้ค่ะ ไม่ต้องให้เสื้อผ้านั้นมากระทบลูกตาใช่ไหมคะ สีจากเสื้อผ้านั้นเป็นคลื่นแสงมาเท่านั้นเองค่ะ นี้คือลักษณะที่เรียกว่าอสัมปัตตโคจรคาหิกรูป ส่วนสองก็คือสัมปัตตโคจรคาหิกรูป หมายความว่าเป็นรูปที่สามารถรับได้ แต่อารมณ์ที่มาถึงตนเท่านั้นนะคะ มีอยู่สามรูป คือฆานประสาทรูป ชิวหาประสาทรูป และกายประสาทรูป ในคำอธิบายจักขุประสาทนะคะ รับรูปารมณ์ที่ยังไม่มาถึงตน จึงจะทำให้เกิดการเห็นได้ ถ้ารูปารมณ์นั้นมาถึงจักขุประสาทเสียแล้ว รูปนั้นก็จะมาปิดความใส ทำให้ไม่สามารถรับสีนั้นได้ คือไม่สามารถที่จะเกิดการเห็น เช่นยกมือมาจนถึงในตาก็ไม่สามารถที่จะเห็นมือนั้นได้นะคะ เพราะมือนั้นจะปิดทำให้ไม่สามารถรับสีได้เลย เพราะมีการปิดลูกตาเสียแล้วก็เป็นเหตุให้ไม่สามารถที่จะรู้สีนั้นได้ การเห็นก็จะไม่เกิดขึ้น ส่วนในโสตประสาทรูปก็เช่นเดียวกัน ต้องเป็นเสียงที่อยู่ในระยะที่พอเหมาะแก่โสตประสาทรูป จะรับได้จึงจะเกิดการได้ยิน ถ้าเสียงนั้นถึงโสตประสาทรูปเสียทีเดียวแล้ว ก็รับไม่ได้ ไม่ทำให้เกิดการได้ยิน เช่น ถ้าจะเอาอะไรเคาะที่โสตประสาทรูป ก็จะไม่ได้ยินเสียง แต่จะเจ็บไปเท่านั้นเอง เพราะอะไร เพราะที่ตรงนั้นก็จะมีกายประสาทอยู่ด้วย จะเอาเสียงหรืออุปกรณ์มาเคาะที่โสตประสาทไม่ได้นะคะ เสียงที่จะทำให้ได้ยินได้นั้น จะต้องเป็นเสียงบางส่วนเท่านั้น ส่วนในรูปประเภทที่สองคือ สัมปัตตะโคจรคาหิกรูปนั้น อันได้แก่คานะประสาทใช่ไหมคะ ต้องมีกลิ่นหรือไอระเหยนั้นมาถึงตน จึงจะรับได้ ทำให้เกิดรู้ว่ากลิ่นนั้นเหม็นหรือหอม ถ้าไอระเหยนั้นไม่ลอยมากระทบถึงคานะประสาทรูปแล้ว ก็จะไม่รู้ว่ามีกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอมเลย เช่น ถ้าหากว่าเรานั่งถ่ายอุจจาระอยู่ แล้วมีกลิ่นเหม็นแสดงว่ากลิ่นไอของอุจจาระนั้นมากระทบที่คานะประสาท หรือกลิ่นน้ำหอม หรือกลิ่นดอกมะลิ เหล่านี้เป็นต้น ก็จะต้องมีกลิ่นของสิ่งเหล่านั้นลอยมากระทบคานะประสาทนั้นๆเท่านั้น เราจึงจะรับรู้กลิ่นนั้นได้ หรืออย่างตัวอย่าง สมมุติว่ามีสุนัขเน่าลอยมาตามกระแสน้ำ เราเห็นไกลๆ แต่เราไม่สามารถได้กลิ่น เพราะอะไร เพราะกลิ่นนั้นยังลอยมาไม่ถึงคานะประสาทนั่นเอง นี่คือลักษณะของการที่ว่ากระทบโดยตรงนะคะ ส่วนชิวหาประสาทก็เช่นกัน ต้องมีรสมาถึงที่ลิ้นจึงจะรู้ได้ ถ้าไม่ถึงที่ลิ้นก็ไม่สามารถจะรู้ได้ เช่น ถ้าเราเห็นน้ำมะนาว แต่น้ำมะนาวนั้นไม่สามารถแตะลิ้นเราได้ ก็ไม่สามารถรู้รสเปรี้ยว หรือน้ำตาลกรวด ถ้าไม่แตะที่ลิ้นก็ไม่สามารถที่จะรู้รสหวานได้เลย ในทำนองเดียวกันของกายประสาทก็เช่นเดียวกัน ต่อเมื่อสัมผัสถูกต้องแล้วจึงจะรู้ว่าแข็งหรืออ่อนร้อนหรือเย็นเป็นต้นก็เพียงแต่นึกเอาตามสัญญาที่จำได้หมายรู้เท่านั้นค่ะในเรื่องของการรับกระทบเหล่านี้นะคะเราก็คงจำได้ที่ได้ศึกษากันไปจริงๆแล้วต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายอย่างจึงจะมีวิญญาณเกิดขึ้นนะคะก็คือปกตูปนิสยปัจจัยการเห็นนั้นก็ต้องมีแสงพอเหมาะการได้ยินก็ต้องมีช่องว่างให้เสียงนั้นผ่านเข้าไปการได้กลิ่นก็ต้องมีลมพัดเข้าไปกระทบฆานประสาทการลิ้มรสก็ต้องมีน้ำเป็นตัวทำให้เชื่อมไปสู่การรู้รสได้การกระทบสัมผัสทางกายนั้นก็มีส่วนของธาตุดินในกายประสาทนั้นๆรวมทั้งในวัตถุที่เป็นอารมณ์ค่ะสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เรานั้นรู้ได้โดยอาศัยสัพพัญญุตญาณทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งหมดเพราะเป็นรูปธรรมที่ละเอียดจะเห็นได้ชัดนะคะว่าธรรมะที่จะเกิดแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นไม่ได้อาศัยปัจจัยแต่เพียงอย่างเดียวเช่นจักขุวิญญาณก็ไม่ใช่แค่มีจักขุประสาทแต่ก็ต้องมีรูปารมณ์ต้องมีแสงเป็นปกตูปนิสยปัจจัยต้องมีมนสิการจักขุวิญญาณจึงจะเกิดได้ฉะนั้นสัพพัญญุตญาณเท่านั้นล่ะค่ะที่ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสรู้ความจริงและแยกแยะ เข้าใจความเป็นธรรมะว่าธรรมะนั้นไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแต่เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยเหตุปัจจัยมากมายค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ